สวัสดีครับ นี่คือ insight News เปิดเม้นชาวเน็ตจีนพูดถึงลิซ่าแบบนี้หลังโผล่ดูบอลที่ฝรั่งเศส เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาสื่อฝรั่งเศสได้รายงานว่าซุปตาสาวลิซ่า BLACKPINK ได้เข้าชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับนิวคาสเซิลที่สนามปาร์คเดแฟรงค์ดูจากสีหน้าของลิซ่าแล้วลุ้นและสนุกไม่น้อยเลยจริงๆ และนี่ถือเป็นการปรากฏตัวที่สนามฟุตบอลเป็นครั้งแรกของลิซ่าด้วย ท่ามกลางการพูดถึงความน่ารักของลิซ่าที่ enjoy กับการดูฟุตบอลสุดๆ ตัดภาพไปที่เวยป๋อซึ่งมีแฟนคลับจีนส่วนใหญ่เล่นกัน ภาพของลิซ่าที่สนามบอลถูกแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก และชื่อ แฮชแท็ก ลิซ่ากลายเป็นกระแสอันดับหนึ่งบนเวยป๋อในประเทศจีน มียอดการอ่านมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านครั้ง คอมเมนต์ส่วนใหญ่ต่างก็ชื่นชมในความน่ารักและสนุกของเธอนั่นเอง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ